เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะก็คือไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนบังเอิญหรือตั้งใจกดมาดูคลิปนี้ก็มารับคำทำนาย หรือว่าไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรก็จะทำนายตามนั้นนะจ๊ะโอเคก็ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอืมยังไงก็ดูเป็นแนวทางอยู่ดีนะคะทุกท่านดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะโอเคอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน สิบห้า วันต่อจากนี้ Guidance Divine support Protection Positive outlook โอ้ไพ่ขึ้นดีหมดเลย Achievement Drive Ansuz Kaunas Isa Thurisaz Laguz พญาครุฑ พระแม่คงคา โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะเปิดไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบถ้วนนะสักครู่หนึ่งนะคะโอเค อ่ะ ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะคะ A witch can travel in many ways not just on a broom นะคะในที่ผ่านมาหรือณตอนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหรือว่าผิดหวังมานาน แต่วันนี้คุณกำลังจะพบทางใหม่ๆ ลองทำอะไรแปลกใหม่ดูบ้าง ความสำเร็จอาจจะมาจากวิธีที่คาดไม่ถึงนะคะ ก็กิ่งฟ้าจะบอกเสมอบางทีบางครั้งคนเราอะค่ะ มันอาจจะต้องพยายามต้องลองหลายรอบกว่าจะสำเร็จนะคะ คือบางทีเราเห็นแบบคนที่ประสบความสำเร็จอะเราเห็นแค่มุมที่เขาประสบความสำเร็จ แต่เราไม่รู้ได้นะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเขาอาจจะแบบล้มลุกคลุกคลานมาเยอะโดนปฏิเสธ โดนนู่นโดนนี่มาเยอะมากนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาผ่านประสบการณ์ขวากหนามหรืออุปสรรคหรือแม้กระทั่งความเหนื่อยเหน็ดหรือว่าการปาดเหงื่อมาแล้วเท่าไหร่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จมามาสิ่งที่เราเห็นณตรงหน้าตรงนี้นะคะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรเนี่ยเขาก็เลยบอกเป็นพลังงานไพ่ว่าคนเราเนี่ยมันอาจจะต้องลองหลายรอบหรือบางทีทางนี้มันไม่สำเร็จอาจจะต้องไปอีกทางหนึ่งคนเรามันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าจะใช้คำนี้ใน YouTube เสมอนะคะกิ่งฟ้าพูดมาหลายปีแล้วแบบนี้นะคะซึ่งมันเป็นประโยคคลาสสิกแล้วก็กิ่งฟ้ามองว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตว่าเออคนเรามันไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีมันอาจจะมีวันดีวันไม่ดีบ้างคนเรามันมีมุมมีมีหลากหลายมุมอะค่ะที่เออเราเราเราก็ทำมันแล้วแบบมันได้ดีบ้างเอ่อไม่สำเร็จบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นปกติกิ่งฟ้าก็เผชิญหน้าสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันไม่ต่างกับคุณเลยนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าเลยอยากให้คุณเองอย่าเพิ่งท้อใจกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปนะคะว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้มันอาจจะต้องผ่านหลากหลายทางหลากหลายแบบอ่าหรือบางทีบางครั้งอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถของเราในไม่ช้านี้นะคะแต่มันอาจจะต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเท่านั้นเองคือบททดสอบบทเรียนนะคะอย่าไปกลัวมันเพราะพลังงานของพลังงานไพ่นะคะค่อนข้างเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะคะอันมันก็เชื่อมโยงอยู่แล้วแหละนะคะว่าคุณเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าการก้าวกระโดดการพัฒนาไปข้างหน้าแต่มันจะมีคำเตือนหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าจะบอกว่ามันไม่เชิงเป็นคำเตือนแต่มันเป็นคำบอกเล่าละกันจากพลังงานไพ่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะจบลงหรือหยุดลงหรือบางทีบางครั้งสมมติบางคนบอกว่าโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามันไปไม่ค่อยได้ดีเลยมันอาจจะเป็นการ freeze หรือจบลงและอาจจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่หรือทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้หรือบางคนบอกว่างานที่ทำอยู่รู้สึกว่าเออมันมันหยุดอยู่กับที่และมันไม่น่าใช่ทางเราและหรือว่าความสามารถเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาไปไกลกว่านี้แต่ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมรู้สึกว่ามันจะไม่ไปไหนเลยมันเหมือนโดน freeze โดนแช่แข็งเอาไว้อะค่ะฉะนั้นพลังงานของคุณมันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปสู่สิ่งใหม่มันอาจจะไม่เชิงสิ่งไม่ดีนะแต่บางทีบางครั้งมันเหมือนแบบคนเราอาจจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันซ้ำๆจำเจและมันไม่มีความท้าทายมันน่าเบื่อมันทำให้รู้สึกเบิร์นเอาท์หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแปลว่าเราไปหาหนทางใหม่หาธุรกิจใหม่หาแนวทางใหม่อ่าหรือบางคนบอกว่ามีการโยกย้ายถิ่นฐานหรือบางคนบอกว่าออกจากสิ่งเดิมไม่ได้ต้องทำต่อไปอ่าเราอาจจะไปท่องเที่ยวไปทำอะไรใหม่ๆไปเปิดหูเปิดตาหรือบางทีบางครั้งอาจจะเอ่อไปหากิจกรรมงานอดิเรกอะไรต่างๆก็ได้ทำให้เราหายเบื่อก็ได้นะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางสิ่งบางอย่างอาจจะหยุดลงหรือโดนฟรีซเอาไว้แล้วเราต้องไปทำสิ่งใหม่ที่มันรู้สึกดีกว่าเดิมหรือใช่สำหรับเรามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบบางทีบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าโดนพันธนาการหรือว่ามันอาจจะแบบโดนเหนี่ยวรั้งด้วยอะไรบางอย่างหรือบางคนบอกว่าเออยังไปจากตรงนี้ไม่ได้ต้องทำไปก่อนนะเพราะว่าสิ่งใหม่หรือที่ใหม่ที่เราจะไปทำเนี่ยรู้สึกว่า ยังยังต้องแสวงหาความมั่นคงอยู่ก็ไม่ว่ากันกิ่งฟ้ามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะวันใดวันหนึ่งอีกไม่นานนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้แต่มันต้องแปลว่าเป็นการจบลงหรือกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองกล้าที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยคือบางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกมัน safe zone ของเราอ่ะมันปลอดภัยมากแต่ถ้าเรารู้สึกปลอดภัยอ่ะบางทีบางครั้งมันก็ซ้ำๆจำเจนะคะถ้าเรารู้สึกเช่นนั้นเราต้องกล้าที่จะก้าวออกมาสักอย่างน้อยหนึ่งขาและถ้าสมมติว่าลองทำสิ่งใหม่เรารู้สึกโอเคค่อยออกมาเต็มตัวก็ได้อย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าเออตอนนี้อยากทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่าเราอาจจะลองไปครึ่งขาครึ่งตัวก่อนนะคะหรืออาจจะลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนว่าเอ๊ะดีไม่ดีเอ้ยถ้าไปต่อได้ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งแบบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะพลังงานเลยของคุณมันเลยขึ้นเป็นคำว่าไปไปไปทีละ step ไม่ต้องรีบร้อนอ่ะไม่ต้องรีบด่วนตัดสินใจแล้วก็เอ่อไม่ต้องคิดว่าเราต้องประสบความสำเร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้แต่มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปและจะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนเพราะไพ่ขึ้น achievement ไพ่ขึ้น positive outlook กำลังจะออกมาไปในทางเชิงบวกหรือทางที่ดีนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่าช้าหน่อยแต่ดีนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่ไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องปกติกิ่งฟ้าพูดตั้งแต่พลังงานไพ่ใบแรกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วช่วงนี้ในเรื่องพลังงานของคุณในเรื่องของคำว่าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องบริษัทข้ามชาติหรือต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่เราเองอาจจะต้องมีการเกี่ยวโคกับชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์เทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นกว่าเดิมมากๆนะคะและรวมถึงช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะ เหมือนถ้าสมมติเราทำอาชีพหรือว่าเรามีเกณฑ์จะต้องพูดต้องเจรจาไม่ว่าจะเป็นการพูดพิมพ์แชทโพสต์คุยในสื่อออนไลน์ก็ได้หรือเจอต่อตัวก็ตามแต่ช่วงนี้พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองพูดแล้วมีเสน่ห์นะคะหรือว่าวาจาของคุณค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์พูดยังไงเป็นอย่างนั้นแต่อย่าเอาไปสาปแช่งคนหรือพูดไม่ดีกับคนอื่นมันเข้าตัวคุณเองไวมากแต่ถ้าเราพูดสิ่งดีๆพูดในสิ่งที่จำเป็นหรือเป็นหน้าที่ของเราหรือเป็นอาชีพของเราที่ต้องเจรจาหรือต้องสื่อสารต่างๆช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษพูดแล้วก็อาจจะมีคนเมตตาคนรักคนสนับสนุนเราหรือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าขาดกำลังใจขาดแรงบันดาลใจเดี๋ยวจะมีคนมาเป็นแรงกำลังใจให้กับเราดีมากๆบางคนอาจจะมีเพื่อนมีมิตรภาพหรือแม้กระทั่งความรักเข้ามาเติมเต็มหัวใจของเราก็เป็นได้เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาเติมเต็มหรือมีคนมาให้ความสนใจหรือชอบเราหรือมีคนสนใจเราในเรื่องของความสามารถดึงตัวเราไปทำงานก็เป็นได้เหมือนกันแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีหมั่นสวดมนต์หรือทำสมาธิหรือทำบุญกุศลต่างๆโดยที่เราไม่เดือดร้อนบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนเนี่ยไพ่ขึ้นทั้ง guidance เป็นพระตรีมูรติพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะพระพิฆเนศขึ้นมาและ divine support ถ้าสังเกตเป็นอักษรโอมขึ้นมาคือการอวยพรอวยชัยกิ่งฟ้าพูดเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวหมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใครแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดียังไง พลังงานดีๆ หรือพลังงานจักรวาลจะส่งแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณ แต่ถ้าสมมติเราต้องเจออุปสรรคบางทีเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคนเรามนุษย์เราต้องเจออยู่แล้วอะค่ะ ไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะแปลว่าผ่านพ้นอุปสรรคไปไวมากๆ หรือมีแนวทางแก้ไขด้วยตัวของตัวเอง หรือไม่เช่นนั้นมีคนมาช่วยเหลือเราก็ได้ หรือมีคนมา back up หรือ support เราก็ดี แต่เอาตรงๆนะ พลังงานทุกไพ่ที่กิ่งฟ้าเห็นน่ะเหมือนมีคนอยู่เคียงข้างคุณเสมอแบบเนี่ยเห็นไหมลูกน้องหรือเจ้านายหรือบริวาร หรือบริวารค่อนข้างเมตตาเราดีนะคะ แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยคุณจะสามารถฝ่าฟันหรือว่าปัดเป่ามันออกไปได้นะคะเนี่ยพลังงานถ้าสังเกตผู้ชายคนนี้จับงูแล้วงูเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆจับอยู่หมัดเลย แต่บางคนอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้นะจ๊ะอืมช่วงนี้ แล้วก็แสงสว่างตอนนี้ของคุณอาจจะมีฝั่งข้างเดียวเนี่ยถ้าสังเกตในไพ่ของไพ่อักษรรูนเป็นคาวนัสขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นเป็นแบบไฟแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะแต่อีกด้านกำลังจะเกิดขึ้นนะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าตอนนี้คุณมาครึ่งทางแหละคุณกำลังแบบอาจจะบรรลุเป้าหมายไประดับหนึ่งแล้วแต่อยู่อีกส่วนหนึ่งเราต้องลงมือทำแล้วนะเราต้องตั้งใจนะสำเร็จแน่นอนนะนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นคือคุณเองอาจจะอยู่ในช่วงของการพิสูจน์ตัวเองคำว่าพิสูจน์สามารถให้เห็นภาพนะบางคนบอกว่ากำลังฝึกงานอ่าเราต้องผ่าน probation ให้ได้ก่อนถึงจะเป็นพนักงานประจำอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะอ่าไม่เชิงฝึกงานหรอกอาจจะเป็นการแบบว่าลองเข้าทดลองทำงานอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือบางท่านอย่างที่กิ่งฟ้าบอกไงเหมือนเอาแบบเอาตัวเองเข้าไปในสิ่งที่เราทำประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งตัวเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วรอดูผลว่าเอ๊ะมันจะเหมาะสมกับเราไหมเราชอบไหมเราทำได้ไหมอะไรเงี้ยเราค่อยไปเข้าไปเต็มตัวก็ได้เป็นได้หมดเลยหรือบางคนอาจจะแบบว่าอยากลงทุนทำอะไรลงทุนได้นะแต่วางแผนดีๆคิดให้ดีๆว่าลงทุนไอ้ที่คุณลงทุนอะเสี่ยงหรือเปล่าถ้าไม่เสี่ยงก็สามารถทำได้แต่มันอาจจะแปลว่าค่อยๆทำค่อยๆลงทีละนิดทีละหน่อยในการลงทุนครั้งนี้นะคะแล้วก็พลังงานอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นคือถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามของประดับตกแต่งของที่มีกลิ่นหอมหรือแม้กระทั่งคลินิกศัลยกรรมหรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องแบบศิลปะความงามหรือว่าแฟชั่นต่างๆนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษบางท่านอาจจะมีโอกาสออกรถหรือว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้พวกแนวอสังหาริมทรัพย์มาหรือปล่อยเช่าหรือขายได้ก็เป็นได้สูงมากๆนะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาพระแม่คงคาเหมือนอาจจะปัดเป่าเราออกไปแต่หมั่นกรวดน้ำเป็นประจำไม่ว่าคุณสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำบุญกุศลต่างๆไม่ว่าคุณจะไปทำถึงที่โอนหรือว่าเราหมั่นนั่งสมาธิการทำบุญโดยที่ไม่เสียตังค์อะไรคืออะไรคะคือการนั่งสมาธิค่ะนะคะแผ่เมตตาส่วนกุศลถ้าเราจิตเป็นสมาธิสิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามาฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเราทำบุญกุศลตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยหมั่นแผ่เมตตาและกรวดน้ำกรวดน้ำจริงๆลงดินให้ผ่านแบบพัดผ่านให้เหมือนน้ำเป็นเป็นสื่อกลางแล้วก็เป็นการปัดเป่าพัดพัดผ่านสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีออกไปให้ได้นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าผู้มีอำนาจอยู่เหนือดวงวิญญาณพระ อ่าเป็นพระยายมราชขึ้นมาเลยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าคุณปฏิบัติดียังไงสิ่งดีๆจะเข้าหาตัวเราไวถ้าเราปฏิบัติตัวไม่ดีสิ่งไม่ดีจะเข้าหาตัวเราไวเหมือนเขาเรียกว่ากรรมทำงานไวไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้แหละเจอกรรมแน่นอนแต่ถ้าคุณทำกรรมดีคุณได้กรรมดีแน่นอนและอีกมุมหนึ่งนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเราอย่าไปสาปแช่งเขาไม่งั้นเราจะต่อกรรมไม่จบไม่สิ้นนะคะเราต้องหมั่นอโหสิกรรมหรือว่าทำใจให้ว่าให้ให้แบบเขาเรียกว่าไม่ไม่เชิงว่าทำใจให้สบายทำใจให้เป็นสมาธิให้ได้และหมั่นแผ่เมตตาออกไปใครทำกรรมยังไงได้กรรมอย่างนั้นกรรมเป็นของเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าใครทำยังไงได้งั้นเราดูตัวเองพอไม่ต้องไปดูหรือใส่ใจของผู้อื่นนะคะเอาใส่ใจเรื่องของตัวเองพอนะคะว่าเอ้ยฉันทำดีแล้วหรือยังอ่ะถ้าดีแล้วไปต่อเก็บมาตรฐานตรงนี้เอาไว้แต่ถ้าไม่ดีปรับปรุงตัวเองด่วนแค่นั้นเองนะคะไพ่ขึ้นโลกค่ะโลกคือ world นะคะก็เหมือนแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอกต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ความทันสมัยเทคโนโลยีช่วงนี้โดดเด่นคุณต้องใช้มันหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางชีพจรลงเท้าไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือท่องเที่ยวดีทั้งหมดนะคะแล้วไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินหรือมรดกตกทอดมีโอกาสที่คุณอาจจะมีโอกาสได้มานะคะไพ่ขึ้นความมั่นคงหลักเมืองหรือบางท่านอาจจะแปลว่ากำลังเจอความมั่นคงหรือแสวงหาความมั่นคงทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำงานที่ต้องโคกับผู้คนช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะจะราบรื่นมากกว่าปกติแล้วก็รวมถึงพลังงานน่ะจะสื่อถึงเรื่องว่า คุณเองอาจจะมี connection มีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีคนให้ความสนใจหรือว่าโอเคกับเรามากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ฉะนั้นทำงานอะไรที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนดีมากๆแต่อย่าดึงอะไรที่เป็นด้านมืดหรือสิ่งที่มันไม่ดีเข้าหาตัวเราเองกิ่งฟ้าถึงเตือนในเรื่องการทำความดีทำความชั่วกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะของคลิปนี้นะคะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้จะใช้เงินอะไรก็ตามแต่หยุดเอาไว้ก็ดีคือถ้าสมมติคุณจะลงทุนอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปลงทุนอะไรที่ไม่เป็นความเสี่ยงแล้วเราดูแล้วเออเราไม่เดือดร้อนถ้าสมมติอันนี้ต้องคนเราเวลาจะลงทุนแล้วมันก็ต้องมีความเสี่ยงว่าจะต้องขาดทุนหรือได้กำไรเราเองต้องมองไปข้างหน้าด้วยว่าเออถ้าขาดทุนเราจะมีเงินเหลือไหมดูดีๆด้วยอันนี้คือกิ่งฟ้าถือว่าเตือนสติแล้วกันกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้แหละแต่แปลว่าบางคนอาจจะบอกว่าต้องการการเตือนสติกิ่งฟ้าเตือนยาแรงให้เลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าไพ่ขึ้นตานีทีเหนียวคืองกบ้างก็ดีหรือว่ารอบคอบเกี่ยวกับเรื่องการเงินและผลประโยชน์เยอะๆเลยถึงจะดีนะคะฉะนั้นบอกว่าช่วงนี้การเงินเขาอาจจะแปลว่าการหยุดในการใช้เงินก็ได้หมายถึงว่าอะไรถ้าช่วงนี้เรารู้สึกว่าเออการเงินของเรามันต้องเซฟเอาไว้บ้างนะคะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ยฉะนั้นเลยบอกว่าเราเองอาจจะแปลว่าต้องฟรีซในการหยุดการใช้ตังค์หรือว่าถ้าจะใช้เงินอะไรรบกวนดูให้มันถี่ถ้วนก่อนว่าดีหรือไม่ไพ่ก็เลยขึ้นว่างกบ้างก็ดีหรือว่าบริหารตังค์ให้เป็นนะคะหรือเอาเงินน่ะไปฝากธนาคารหรือว่าลงทุนอะไรที่ไม่เป็นความเสี่ยงก็ดีนะคะไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมเออแปลกนะอันนี้คือเขาจะพูดถึงพลังงานดีๆพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานดีๆเยอะเหมือนกันเทวดาชุมนุมเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนตั้งแต่หลักเมืองขึ้นมาโอ้โหอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญายมราชมาหมดเลยจ้ะ
มาหมดจริงๆนะคะไพ่ขึ้นการกำเนิดคือการทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะแล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์มีบุตรมีลูกหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตก็เป็นได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้สุขภาพต้องระวังให้มากโดยเฉพาะเรื่องระบบเลือดความดันกรดไหลย้อนอ่าแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์มีพิษต้องระวังนิดนึงแล้วก็ระวังเลือดตกยางออกเล็กน้อยนะคะถ้าจะทำบุญไปบริจาคเลือดซะถ้าบริจาคเลือดไม่ได้นั่งสมาธิสวดมนต์เป็นประจำหรือทำบุญกุศลที่เกี่ยวกับเรื่องพวกพระสงฆ์อาพาธหรือว่าโรงพยาบาล หรืออุปกรณ์การแพทย์ร่วมบุญไปก็ได้ค่ะหนึ่งบาทสองบาทก็ได้เอาแบบที่ไม่เดือดร้อนนะคะการทำบุญน่ะกิ่งฟ้าบอกเสมอ ทำแล้วแต่กำลังคุณไหวนะคะแต่อย่างน้อยการที่เราทำบุญไปต้องทำโดยที่ไม่หวังผลคือทำแล้วหันหลังกลับพระอาจารย์กิ่งฟ้าจะสอนเสมอคือทำแล้วทำเลยทำแล้วหันหลังกลับแล้วมันจะดีต่อตัวคุณเองจริงๆนะคะแล้วก็หมั่นมีเมตตานะคะถ้าสมมติเรามีจิตที่เป็นกุศลมีเมตตาแก่ตัวเองและผู้อื่นก็จะยิ่งดีถ้าเป็นไปได้ทานมังสวิรัติทุกวันพระด้วยจะยิ่งดีวันพระมีสี่วันต่อเดือนไปโหลดแอปวันพระมาทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้นะคะจะยิ่งดีต่อตัวเราอ่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกช่วงนี้เสน่ห์ของคุณนะค่อนข้างดีอ่าค่อนข้างโคกับไพ่ลากุสขึ้นมาเป็นไพ่ดวงจันทร์ขึ้นมาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามหรือว่าช่วงนี้คุณดูสวยดูหล่อดูดีบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ไปทำหัตถการหรือศัลยกรรมก็เลือกแพทย์ที่ไว้ใจได้หน่อยละกันแต่โดยภาพรวมคือดีนะคะแล้วพลังงานก็พูดชัดเจนนะคะว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยคุณมีเสน่ห์ล้นมากๆแต่ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดอย่าทำตามอารมณ์ตัวเองมากจนเกินไปอย่าให้อารมณ์เหนืออยู่สตินะคะต้องมีสติและปัญญาอยู่เหนืออยู่เหนืออารมณ์เสมอแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดเสน่ห์ทางวาจาถ้าสังเกตเนี่ยอาจารย์ท่านนี้กำลังสัก สักเหมือนแค่ให้สักลิ้นน่ะเออก็เหมือนแบบทำให้วาจาหรือเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาการสื่อสารต่างๆหรือแม้กระทั่งการพิมพ์โพสต์แชทคุยต่างๆช่วงนี้โดดเด่นมากๆถ้าพูดดีเป็นสีแก่ตัวพูดพูดไม่ดีมันก็เข้าตัวนะคะฉะนั้นก็หมั่นสร้างบุญกุศลทำสิ่งดีๆนะคะหมั่นทำอะไรที่มันทำให้เราสบายใจและมีความสุขและกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆหรือพลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้การส่งกำลังใจพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นไม่เสียตังค่ะยิ่งให้คุณยิ่งได้นะคะไม่ฉะนั้นไม่กิ่งฟ้าไม่มานั่งเสียเวลาให้แบบนี้นะคะฉะนั้นอย่าลืมส่งต่อสิ่งดีๆและพลังงานดีๆให้แก่ผู้อื่นด้วยนะคะะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ